บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก นริโย นัตถสันหิโต โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันตะ อันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ กตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีปญาณการณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชนาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคสหคตาตรัตตตาพินันทินีไสยทิทางกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคาม ทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสะวิราคนิโรโทจาโคปรินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวอุเพ ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวคีวัจเม ภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปฏิวัตตังทวาสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพรัมมเกสัสสมภามมานิยาปชายาสเทวมนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพมเกสัสสมณพรามณิยาปชายะอเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิทาปุ ชาตินัตถิธานิปุณพโวติธัมมโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปปนะเวยากรณสมิงพัญญมานิอายสมโตโกธัญญสสะวิราชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเนมิกทายอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. สาธุ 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 คลิปถัดไปจะเป็นบทที่สิบ บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด สาธุ สาธุ สาธุ